มาเดี๋ยวเรามาลองใส่กองเลดตัวนี้กองเลดยาวนะผมขนาดก็จะเป็นประมาณนี้เลยเป็นกองเลดยาวนะผมเราจะมาลองใส่กับซูเปอร์โอเพนของเราดู ไปยังวะนี่
ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยทุกคนคือผมจะวันนี้อะทุกคนนี่โอเพนเอาโอเพนมาเห็นไหม
อ่า
โอเพนมาจะดูบรรยากาศดิเราอยู่ที่ไหนนี่ ป่าโอ้โหก็คือ ถ้าเข้าป่าแบบนี้ทุกคนก็น่าไม่ต้องสงสัยนะว่าเกิดอะไรขึ้น ใช่ไหมนิก
อ่า
ก็คือถ้าเรารถเข้ามาป่าดูถอยไปไกลหน่อย ก็คือตรงนี้เป็นช่องทางป่าแล้วทุกคนดูดิ คือข้างๆก็เป็นป่าหมดเลยนะก็ วันนี้ตามจริงคลิปนี้อ่ะผมจะมาลองใส่กองเลดนะครับผมนี่เลย กองเลด ของ125ที่เราเคยใส่จักรยานติดเครื่องไปทุกคันแต่ว่าคันนี้เรายังไม่ใส่ก็คือ คันไหน
คันนี้
โอเพน
อ่า
ก็คือโอเพนเรายังไม่ได้ใส่นะกองเลดเราก็เลยว่า จะเอากองเลดมาลองใส่จักรยานติดเครื่องโอเพนดู เอ๊ะแต่ตอนนี้ ไปยังวะ อันนั้นอ่ะ
อ่า
ทุกคนก็น่าจะรู้นะ โอเคเดี๋ยวเราใส่เลยไหม หรือว่าเข้าไปใส่ที่หน้าทางดีวะนี่เลยทุกคนจักรยานโอเพนเรา แล้วมาใส่กองเลดตัวนี้ว่ามันจะดังยังไงนะผมนะโอเคงั้นเดี๋ยวเราว้าไป ตรงที่มันใส่ก่อนเพราะตรงนี้มันเป็นป่ามันเงียบมากอยู่เดี๋ยวลองเงียบๆดูนะ มันมีคนอยู่แล้วเนาะ
ไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วเนาะ
อ่า
ก็โอเคทุกคนจะได้ใส่สักทีกองเลดนี่ไม่ได้ใส่สักทีเลยเห็นไหม เตรียมพร้อมแล้วทุกคนนะ มาเดี๋ยวเรามาลองใส่กองเลดตัวนี้กองเลดยาวนะผมขนาดก็จะเป็นประมาณนี้เลยเป็นกองเลดยาวนะผมเราจะมาลองใส่กับซูเปอร์โอเพนของเราดู ใช่ไหม
ใช่
ใช่นะทุกคนนะเราจะมาลองใส่กับซูเปอร์โอเพนของเราดูว่ามันจะเป็นยังไงคันนี้เป็นโอเพนอินโด
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อ่า
ตอนนี้คือเปลี่ยนนะทุกคนไม่ได้ใส่ล้ออินโดแล้วไงตอนนี้เป็นล้อซีรั่วละ นะครับผมนะนี่เลย ก็เราจะมาลองหลักๆวันนี้เราจะมาลองฟังเสียงกองเลดยาวกับโอเพนอินโดว่ามันจะดังยังไง ไม่ใช่อินโดแบบมันติดปากไงคือเราทำมาแรกๆเนาะมันก็เลยแบบติดปากเราตอนนี้เป็นโอเพนเฉยๆนะทุกคนนะเป็นซูเปอร์โอเพนเฉยๆนะแล้วมีคนถามว่าพี่ตอนไหนพี่จะใส่ท่อวะ
อ่า
ก็ยังไงท่อ <laughs> ไม่ใช่ก็หมายถึงพวกท่อแต่งใช่ไหมก็ตอนนี้ผมก็หาท่ออยู่นะแบบไม่รู้จะเอาท่อทรงไหนนะทุกคนว่าจะเอาทรงกลวยก็แพงด้วยไง ว่าจะเอาทรงพวก2จังหวะก็ได้ ตกลงใส่ท่อนี้ไปก่อนแล้วกัน เนี่ย ท่อเดิมนะทุกคนท่อเดิมนะมาเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงเดิมของมันก่อนนะทุกคนว่าเสียงมันเป็นยังไงนะผมนะนี่เลยดูทรงไม่โคตรหล่ออะเนาะ หล่อไหมนี่คันนี้
หรอ
หล่อมากนะทุกคนนะคือโคตรแบบสุดยอดเลย ไม่รู้จะชมมันทำไมวะ <laughs> โอเคมาแล้วเรามาลองสตาร์ทฟังเสียงเดิมของมันดูก่อนนะว่ามันจะดังยังไงนะทุกคน เสียงเดิมทุกคนอาจจะได้เคยได้ยินแล้วนะทุกคน แต่ก็เผื่อคนยังไม่เคยได้ยิน ฟังใกล้ๆ ก็คือมันไม่ได้ยินอะไรหรอกเนาะนอกจากเสียงเครื่องเพราะว่าตอนนี้มันดังแค่เครื่องไงทุกคนแล้วก็เสียงท่อแค่นั้นเองนี่เลยคันนี้ทรงก็จะประมาณนี้นะ Super Open โอ้โห แม่ง คันนี้บอกเลย สุดใช่
ใช่
เออใช่ก็ใช่ <laughs> มาเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงดู เพื่อ <laughs> มาทุกคนนี่ใส่กองเลดก่อนนะผมตัวนี้เผื่อหลายคนถามว่าเป็นกองเลดของอะไร นี่ดูให้ดูทรง ถ้าหลายคนรู้ก็จะรู้ว่าเป็นกองเลดของอะไรก็คือกองเลดตัวเนี้ยมันเป็นของเวฟ125นะครับผมนะเวฟ125คันนู้นรถผมอะ 125R นะทุกคนนะผมไม่รู้ว่า มันจะใส่กับรุ่นอื่นได้หรือเปล่าแต่ว่าเราเอามาใส่กับเครื่องตัดหญ้านะผมนะนี่เลยมาเดี๋ยวเรามาลองใส่กันดูก่อนนะทุกคนไม่มีอุปกรณ์นะเห็นไหมในตัวผมไม่มีอุปกรณ์เลยนอกจากกองเลดแล้วแค่สวมใส่เข้าไปเลยดูนี่มาดู นี่เห็นไหมเราแค่สวมใส่เข้าไปเลย แบบ ใส่ปุ๊บเลยมันก็เข้าพอดีเลย อ้าวไหนว่าเข้าพอดีปะ ไม่พอดีนะเนี่ย ฮะ นี่เลยโอ้ นี่ใส่แค่นี้ทุกคนอันนี้เราใส่ชั่วคราวไปก่อนแบบฟังเสียงก่อนว่าเสียงจะเป็นยังไงเนาะ
อ่า
ใส่แบบชั่วคราวไปก่อนเราไม่ได้ใส่ตลอดนะทุกคนดูทรง ดูทรงเฮ้ย ท่ออีกใบหนึ่งนะเนี่ยอันนี้เป็นท่อนะเนี่ยท่ออีกใบหนึ่งเรามี2ท่อ2ใบไงไม่ใช่กองเหล็กนะเนี่ย <laughs> ใช่ทุกคนเย้ดูทรงได้ใช่ไหมนิกทรงได้ไหม
ได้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 
โคตรเอาเลยว่ะเฮ้ย มาแล้วลองฟังเสียงดู ว่ารอบนี้กองเหล็กมันออกด้านซ้ายเราต้องฟังด้านซ้ายว่ะ นี่ เราต้องฟังด้านข้างซ้ายเพราะกองเหล็กมันอยู่ด้านซ้ายใช่ไหมนี่ ดู มันจะมีโลโก้ตรงนี้นะนี่มาดูใกล้ หายไปในพริบตาหายไปแล้วไม่รู้หายไปไหน น่าจะไปกับตามลมแล้วเนาะ
อืม
มาแล้วฟังเสียงดู เฮ้ย เสียงใช้ได้ไหมเอ็งว่า
ใช้ได้ใช้ได้
ก็คือนี่กองเลดเสียงก็จะเป็นประมาณนี้เลยทุกคนเย้ดูกองเลดแม่งก็ใหญ่อยู่นะ
อ่า
เสียงก็ใช้ได้นะใส่โกเพนแม่งเท่ไหมทุกคน ถ้าใส่ไว้ได้ไหมวะได้ดิ เดี๋ยวเราไปลองขับเล่นๆดีกว่านะทุกคนไปดิ ขับรถดิ
อ่า
ไปขับรถเฉยๆแบบฟังกองเลดปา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 ดไป
พี่ พร้อมยัง
อะไร
พร้อมยัง
ไปดิ เฮ้ยเสียงใช้ได้นะใส่แล้วดูหล่อเนาะแบบว่าเสียงมันป๊อดๆดีนะ ไปเดี๋ยวลองขากลับแล้วลองขากลับ สั่นโคตรแรงอ่ะ โอ้สั่นโคตรแรงเลย เมื่อกี้เป็นไงวิ่งเท่าไหร่ดูหน้าไมค์ไหม
ไม่ตามไม่ทันเลย
ตามไม่ทันหรอพูดไปเล่นนี่มอไซค์นะนิกมอไซค์นะ
อ่า
ไม่ใช่จักรยานนะก็คือประมาณนี้ทุกคนเราก็มาลองใส่เสียงกลองเลดก็เสียงก็ใช้ได้อยู่เนาะไม่ได้ดังแย่เลยก็มันก็ดูเท่อยู่นะถ้าใครอยากให้ใส่ไว้ก็เม้นมานะเห็นไหม ส่วนมันก็ได้เนาะถ้าใครอยากให้ใส่ไว้ก็เม้นมานะทุกคนนี่นะ
อ่า
หรือว่าอยากให้ใส่กลองเดิมหรือว่าไม่ให้ใส่ก็ได้นะทุกคนนะก็ตามคนดูแล้วกันนะ <laughs> ก็โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะมาลองใส่ กองเลดยาว กับโอเพ่น แม่งทรงมองยังไงก็หล่อว่ะ เนาะ ใช่ไหมเอ็งว่า
ใช่
ขับได้จริงนะเมื่อกี้ขับให้ดูแล้ว โช้คก็ใช้ได้ เด้งดีด้วย
เอาละพอละ
มาละทุกคนโอเคว่าสำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามสั่นกระดิ่ง ติดตาม Facebook ผมด้วยนะก็สั่นกระดิ่งทั้งหมดกันด้วยนะทุกคนนะเดี๋ยวไปละเราเจอกันใหม่ที่หน้าทุกคน บ๊ายบาย